สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันอีกแล้วนะคะ ในหน่วยที่มีชื่อว่าหัวใจนักคิดค่ะ แต่ก่อนอื่นคุณครูมีเพลงมาฝากเด็กๆค่ะ ชื่อเพลงว่ารูปทรง เด็กๆพร้อมจะไปฟังกันหรือยังคะ
Channel.
ถ้าพร้อมแล้ว ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ
สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมครูบรรจงให้หนูรู้จัก รูปร่างมันแตกต่างกัน มาช่วยกันจำให้ว่องไว สามเหลี่ยมมีเหลี่ยมสามด้าน สี่เหลี่ยมนั้นมีสี่มุม วงกลมคือรูปกลมกลม วงกลมคือรูปกลมกลมคล้ายลูกบอลที่เราเล่นกัน
Indies on Kids Channel.
สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมครูบรรจงให้หนูรู้จัก เด็กๆหนูช่างน่ารัก มาช่วยกันจำให้ว่องไว สามเหลี่ยมมีเหลี่ยมสามด้าน สี่เหลี่ยมนั้นมีสี่มุม วงกลมคือรูปกลมกลม วงกลมคือรูปกลมกลมคล้ายลูกบอลที่เราเล่นกัน
ค่ะ ฟังเพลงจบแล้วนะคะ เด็กๆ พร้อมจะไปเรียนหน่วยหัวใจนักคิดเรื่องรูปทรงกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลย
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พี่หนูนิดจะพาเด็กๆ ไปทำความรู้จักกับรูปทรงต่างๆกันนะคะ ใช่แล้วค่ะ ที่เด็กๆเห็นเราเรียกว่ารูปทรงนั่นเองค่ะ มีทั้งรูปทรงวงกลม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมจัตุรัส และสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเองค่ะ
รูปทรงรอบตัว วงกลม สิ่งของ เช่น ลูกบอล นาฬิกา ห่วงยาง ส้ม สี่เหลี่ยม สิ่งของ เช่น ตู้ ลำโพง หนังสือ โทรทัศน์ สามเหลี่ยม สิ่งของ เช่น แซนด์วิช หมวก เค้ก ป้ายจราจร
ค่ะเด็กๆได้เรียนรู้เรื่องรูปทรงกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับหน่วยนี้แค่นี้ก่อนเจอกันใหม่หน่วยหน้า บ๊ายบายค่ะ